สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมา present เรื่องงบประมาณเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมครับ เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติในการขอกันเงินงบประมาณปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามไว้เบิกเหลื่อมปี สิ่งที่ต้องแนบมาด้วยนะครับ หนึ่ง แนวทางปฏิบัติในการกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปี กรณีมีหนี้ผูกพัน ประเภทเอกสาร ซี เอ็กซ์ จำนวนหนึ่งชุดนะครับ สอง แบบแจ้งรายละเอียด การกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปีจำนวนหนึ่งชุด <coughs> ตามหนังสือกระทรวงการคลัง ได้กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการปฏิบัติในการขอกันเงินงบประมาณปี พศสองห้าหกสาม ไว้เบิกเหลื่อมปี เพื่อให้หน่วยงานของรัฐสามารถใช้จ่ายงบประมาณได้อีกหกเดือนของปีงบประมาณถัดไป กระทรวงการกระทรวงการคลังพิจารณาแล้วขอเรียนว่าเนื่องจากที่ผ่านมาเกิดสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาและพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองห้าหกสาม มีผลบังคับล่าช้า ประกอบกับมีการจัดทำพระราชบัญญัติผลงบประมาณรายจ่าย ซึ่งบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงทำให้กระบวนการจัดหาพัสดุของหน่วยงานของรัฐล่าช้ากว่าปกติ ดังนั้นเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งผลให้มีเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้น จึงกำหนดหลักเกณฑ์ในการขอกันเงินงบประมาณปี พศสองห้าหกสาม ไว้เบิกเหลื่อมปีเพิ่มเติม เพื่อให้หน่วยงานของรัฐสามารถใช้จ่ายงบประมาณได้อีกหกเดือนของปีงบประมาณถัดไป โดยให้ถือปฏิบัติให้เป็นแนวทางเดียวกัน ดังนี้ หนึ่ง ให้หน่วยงานของรัฐที่ได้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุจนถึงขั้นออกประกาศเชิญชวนหรือมีหนังสือเชิญชวน และบันทึกข้อมูลในระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์ แล้วแต่กรณีให้บันทึกเป็นเอกสารสำรองเงินประเภท ซี เอ็กซ์ ผ่านระบบ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส เว็บออนไลน์ ตามแนวทางปฏิบัติในการกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปี กรณีมีหนี้ผูกพัน ตามสิ่งที่ส่งมาด้วยในข้อที่หนึ่งให้ครบถ้วน สอง เอกสารสำรองเงินประเภท ซี เอ็กซ์ ตามข้อหนึ่งข้างต้น ให้หน่วยงานของรัฐหรือหน่วยงานผู้เบิกแทน เลือกรายการเอกสารสำรองที่ต้องการขอกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปี และยืนยันข้อมูลในระบบ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส สาม ให้หน่วยงานของรัฐหรือหน่วยงานผู้เบิกแทนตรวจสอบผลการพิจารณาอนุมัติการกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปีผ่านระบบ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส โดยใช้คำสั่งงานตามที่กระทรวงการคลังกำหนดครับ
สี่ กรณีหน่วยงานของรัฐหรือหน่วยงานผู้เบิกแทนประสงค์จะขอยกเลิกรายการที่ยืนยันข้อมูลในระบบ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ให้ทำหนังสือถึงกรมบัญชีกลางก่อนวันทำการสุดท้ายของเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการขอกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปีให้แล้วเสร็จภายในวันทำการสุดท้ายของเดือนกันยายน ปี สองห้าหกสาม หากไม่ดำเนินการภายในระยะเวลาที่กำหนด งบประมาณดังกล่าวต้องถูกพับไป และนี่ก็คือสิ่งที่ส่งมาด้วยนะครับ ประกอบไปด้วย หนึ่ง แนวทางการปฏิบัติในการการเงินไว้เบิกเหลื่อมปี และขยายเวลาเบิกจ่ายเงินกรณีมีหนี้ผูกพันจำนวนหนึ่งฉบับ และ สอง แบบแจ้งรายละเอียดการการเงินไว้เบิกเหลื่อมปีอีกจำนวนหนึ่งฉบับเช่นกันครับ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นรายงานผลการใช้จ่ายเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยจะจำแนกตามหมวดรายจ่าย จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส นะครับ ณ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ โดยจะประกอบไปด้วยแผนงานพื้นฐานด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ครับ ซึ่งจะมีผลผลิตที่หนึ่งก็คือนโยบายและแผนด้านการศึกษาครับ โดยจะประกอบไปด้วยงบเงินอุดหนุน เงินอุดหนุนทั่วไป เงินอุดหนุนเป็นค่าใช้จ่ายโครงการความร่วมมือกันต่างประเทศ และการเตรียมตัวสู่ ประชาคมโลกครับ รวมเงินอุดหนุน รายจ่ายอื่น ค่าใช้จ่ายการจัดทำแผนการผลิตและพัฒนากำลังคนที่สอดคล้องกับการพัฒนาประเทศ รวมงบรายจ่ายอื่น รวมผลผลิตที่หนึ่งครับ ต่อมาก็คือผลผลิตที่สองนะครับ ก็คือมาตรฐานการพัฒนาอุดมศึกษา งบดำเนินงาน ค่าใช้สอย รวมงบดำเนินงานครับ
แผนงานโครงการผลผลิต กิจกรรม รายการ งบลงทุน ค่าครุภัณฑ์ บอร์ดทำเนียบผู้บริหารพร้อมติดตั้ง จำนวน หก ชุด โครงการจัดซื้อระบบโทรศัพท์ ไอ พี โฟน งบเงินอุดหนุน เงินอุดหนุนทั่วไป มีเงินอุดหนุนเป็นค่าใช้จ่ายของโครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาเชิงบูรณาการ การเรียนรู้กับการทำงาน งบรายจ่ายอื่น จะมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีและบังคับใช้กฎหมาย ค่าใช้จ่ายการพัฒนามาตรฐานคุณภาพการศึกษาระดับอุดมศึกษา ค่าใช้จ่ายการส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานของคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษา ค่าใช้จ่ายโครงการส่งเสริมการบริหารงานด้านอุดมศึกษา โครงการผลิตสื่อเพื่อสร้างความเข้าใจอันดี ปชส ค่าใช้จ่ายโครงการส่งเสริมบริหารงานด้านการอุดมศึกษา โครงการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐของ สกอ ค่าใช้จ่ายการพัฒนาระบบกลไกประกันคุณภาพการศึกษาระดับอุดมศึกษา และค่าใช้จ่ายการติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาระดับอุดมศึกษาของ สตป รวมงบรายจ่าย รวมผลผลิตที่สอง มาตรฐานการพัฒนาอุดมศึกษา
ผลผลิตที่สาม สถาบันการศึกษาได้รับบริการเทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษา มีองค์ประกอบดังต่อไปนี้ งบรายจ่ายอื่น ประกอบไปด้วยค่าใช้จ่ายโครงการเครือข่ายเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการพัฒนาการศึกษา ค่าใช้จ่ายโครงการเครือข่ายห้องสมุดมหาวิทยาลัยไทย ค่าใช้จ่ายโครงการมหาวิทยาลัยไซเบอร์ไทย ค่าใช้จ่ายจ้างบำรุงรักษาระบบเครือข่ายสัญญาณเคเบิลใย ใยแก้วนำแสง รวมงบรายจ่ายอื่น มีตัวเลขในตารางดังต่อไปนี้เลยนะครับ รวมผลผลิตที่สาม สถาบันการศึกษาได้รับบริการเทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษา รวมแผนงานพื้นฐานด้านการพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ส่วนต่อไปนะครับ แผนงานยุทธศาสตร์เพื่อสนับสนุนด้านการพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ มีโครงการดังต่อไปนี้นะครับ โครงการที่หนึ่ง โครงการผลิตและพัฒนากำลังคนอุดมศึกษาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ มีองค์ประกอบดังต่อไปนี้นะครับ งบเงินอุดหนุน เงินอุดหนุนทั่วไป ประกอบไปด้วยเงินอุดหนุนเป็นค่าใช้จ่ายโครงการพัฒนากำลังคนด้านวิทยาศาสตร์ระยะที่สอง ทุนเรียนดีวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย เงินอุดหนุนเป็นค่าใช้จ่ายโครงการพัฒนากำลังคนด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ทุนเรียนดีด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์แห่งประเทศไทย รวมงบรวมโครงการที่หนึ่ง โครงการผลิตและพัฒนากำลังคนอุดมศึกษาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะครับ
โครงการที่สอง โครงการพัฒนามหาวิทยาลัยไซเบอร์ไทยเพื่อการจัดการเรียนการสอนในระบบเปิด งบรายจ่ายอื่น ค่าใช้จ่ายโครงการพัฒนามหาวิทยาลัยไซเบอร์ไทยเพื่อการจัดการเรียนการสอนในระบบเปิดระยะที่สี่ ก็คือกรมบัญชีกลางอนุมัติเงิน แล้วก็รวมงบรายจ่ายอื่น รวมโครงการสอง ก็คือโครงการพัฒนามหาวิทยาลัยไซเบอร์ไทยเพื่อการจัดการเรียนการสอนในระบบเปิด โครงการที่สามคือโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อพัฒนาการศึกษา งบลงทุน ค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ค่าครุภัณฑ์ ค่าครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ การพัฒนาเครือข่ายการศึกษาแห่งชาติระยะที่สอง แขวงทุ่งพญาไท ก็คือกรมบัญชีกลางอนุมัติเงิน รวมงบลงทุน รวมโครงการที่สาม โครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ โครงการที่สี่ก็คือโครงการพัฒนาศักยภาพอาจารย์และบุคลากร อุดมศึกษา ก็คืองบเงินอุดหนุน เงินอุดหนุนทั่วไป เงินอุดหนุนเป็นค่าใช้จ่ายโครงการพัฒนาอาจารย์และบุคลากรสำหรับสถาบันอุดมศึกษาในเขตพัฒนาเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมงบเงินอุดหนุน รวมโครงการที่สี่ โครงการพัฒนาศักยภาพอาจารย์และบุคลากรอุดมศึกษา
โครงการที่ห้านะครับ โครงการผลิตบัณฑิตพันธุ์ใหม่ งบเงินอุดหนุน เงินอุดหนุนทั่วไปได้แก่เงินอุดหนุนโครงการผลิตบัณฑิตพันธุ์ใหม่ เงินอุดหนุนโครงการผลิตบัณฑิตพันธุ์ใหม่เพื่อรองรับการพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ยังมีหมายเหตุนะครับ ก็คือกรมบัญชีกลางอนุมัติให้ใช้เงินได้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ นะครับ มานะครับ โครงการที่เจ็ด โครงการยกระดับสมรรถนะกำลังคนวัยแรงงานเพื่ออนาคต มีงบอุดหนุนเป็นงบอุดหนุนทั่วไปได้แก่เงินอุดหนุนเป็นค่าใช้จ่ายโครงการเรียนรู้ตลอดชีวิตและพัฒนาทักษะเพื่ออนาคต โดยมีหมายเหตุนะครับ ก็คือกรมบัญชีกลางอนุมัติให้ใช้เงินได้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ ครับ ต่อมาครับ โครงการที่เก้า โครงการพัฒนาระบบข้อมูลขนาดใหญ่เพื่อพัฒนาคุณภาพอุดมศึกษาสำหรับ อววน ครับ เป็นงบรายจ่ายอื่น ได้แก่ค่าใช้จ่ายจ้างบำรุงรักษาระบบเครือข่ายสารสนเทศด้านการอุดมศึกษา ค่าใช้จ่ายโครงการจัดทำข้อมูลอุดมศึกษาเพื่อสนับสนุนศูนย์ปฏิบัติการสารสนเทศ โดยมีหมายเหตุหมายเหตุก็คือจำนวนเงิน ห้าหมื่นสี่ร้อยแปดสิบสี่จุดห้าเก้า บาท เกิดจากการสลาย พี โอ ไม่สามารถใช้เงินได้ครับ
ครับ ต่อไปก็จะเป็นรายงานผลการใช้จ่ายของเอ่อเงินกันไว้เหลื่อมปีของแผนงานยุทธศาสตร์สร้างความเสมอภาคทางการศึกษานะครับ ก็จะประกอบไปด้วยสองโครงการก็คือโครงการที่หนึ่งโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยงบเงินอุดหนุนก็คือเงินอุดหนุนทั่วไป แล้วก็ข้างในก็จะเป็นเงินอุดหนุนเป็นค่าใช้จ่ายโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นของเอ่อหน่วยงานสนพนะครับสำนักนโยบายอาชีวศึกษาครับ ก็กรมบัญชีกลางเนี่ยอนุมัติเป็นเงินกันได้ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเงินอุดหนุนเป็นค่าใช้จ่ายโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและการพัฒนาท้องถิ่น โดยมีสถาบันอุดมศึกษาเป็นพี่เลี้ยงของหน่วยงานสสอนะครับ ก็เอ่อกรมบัญชีกลางเนี่ยยังไม่อนุมัติยังไม่อนุมัติเงินจำนวน เก้าแสน กว่าบาทนะครับ แล้วก็โครงการที่สองโครงการสนับสนุนทุนเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาระดับอุดมศึกษานะครับ ก็ประกอบไปด้วยเงินอุดหนุน ก็คือเงินอุดหนุนทั่วไป แล้วก็เงินอุดหนุนเป็นค่าใช้จ่ายโครงการทุนการศึกษาเฉลิมราชกุมารีของสพนนะครับ ก็เช่นเดียวกันก็กรมบัญชีกลางอนุมัติเงินกันได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
แผนงาน โครงการ ผลผลิต กิจกรรม รายการ แผนงานบูรณาการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ โครงการที่ หนึ่ง โครงการส่งเสริมเผยแพร่ความจริงที่ถูกต้องเพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหา หนึ่ง งบเงินงบเงินอุดหนุน หนึ่ง เงินอุดหนุนทั่วไป หนึ่ง เงินอุดหนุนเบิกค่าใช้จ่ายโครงการสนับสนุนทุนการศึกษาต่อระดับปริญญาตรีในประเทศ สอง เงินอุดหนุนเป็นค่าใช้จ่ายโครงการ สานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาในจังหวัดชายแดนใต้ รวมงบเงินอุดหนุน รวมโครงการที่ หนึ่ง โครงการส่งเสริมเผยแพร่ความจริงที่ถูกต้องเพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหา รวมแผนงานบูรณาการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ แผนงานบูรณาการการขับเคลื่อน การพัฒนา ผู้ประกอบการและวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมสู่สากล โครงการที่ หนึ่ง โครงการสร้างและพัฒนาวิสาหกิจในระยะเริ่มต้น งบเงินอุดหนุน เงินอุดหนุนทั่วไป เงินอุดหนุนเป็นค่าใช้จ่ายการจัดตั้งศูนย์บ่มเพาะ วิสาหกิจในสถาบันอุดมศึกษา งบ เงินอุดหนุน รวมโครงการที่ หนึ่ง โครงการสร้างและพัฒนาวิสาหกิจในระยะเริ่มต้น รวมแผนงานบูรณาการพัฒนาผู้ประกอบการและวิสาหกิจ ขนาดกลางและขนาดย่อมสู่สากล
สำหรับตารางถัดมานะครับ คือตารางรายงานผลการใช้จ่ายเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เบิกแทนหน่วยอื่น จำแนกตามหมวดรายจ่ายนะครับ ของสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับ ณ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การใช้จ่ายงบประมาณประกอบไปด้วยงบเงินอุดหนุน ได้แก่เงินอุดหนุนโครงการทุนการศึกษา หนึ่งอำเภอหนึ่งทุนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานะครับ ต่อมาเป็นงบรายจ่ายอื่นของโครงการขับเคลื่อนโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของสาธารณสุขอำเภอนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยหัวข้อเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีที่ได้รับอนุมัติ ใบสั่งซื้อสัญญา เบิกจ่ายจริง งบประมาณคงเหลือและหมายเหตุนะครับ